อ้าวสวัสดีสวัสดีสวัสดีตอนแคลงนะครับเนาะที่บ้านผมเรียกแคลงนะครับอย่าเหมือนแรงนะครับเนาะผู้สาวซ้ำน้อย โอเคครับผมพิกัดเก่าพิกัดเดิมน้องซิ่งมองมาด้วยคำนี้ครับไอ้หนุ่มใส่ใช้กับหนูครับผมโอ้ยน้ำตาจะไหลอ่าครับผมเนาะมื้อนี้ก็เออมาแก้ของไม่ใช่ไม่ใช่มาแก้มือครับผมโอ้ยน่าถนัดแต่คำว่าของของกับน้ำกินบ่กินกันนี่ของเขาว่าเนาะ โอเคผมมื้อนี้นักกสิมาใส่หนูกันแล้วโอ้ มื้อนี้บ่ได้หวีผมครับมาแต่หันมันกำลังกำลังขาของโอ้แม่นขาของอีกแล้วขางัวเขาหันเนาะก็ได้ปาดสีงัวเพิ่นบ่ เขาก็ตื่นเนาะไม่ไม่ๆนะครับเนาะเพิ่นว่าบ่พอเพิ่นปาดโอ้ขางัวพอดี ก็เลยอ่าจัดการปาดเพิ่นซอยเพิ่นจักน้อยครับนอนนอนนอนผู้สาวซ้ำน้อยนี่ครับผมพิกัดเก่าพิกัดเดิมครับน้องซึ่งมองเหมือนเดิมครับผมมาแก่ของโอ้บ่แม่โอ้ยจะมันมาของเนาะเจ้านี่เนาะ มาแก่มือครับผมหันเลาะใส่ครับผมขันบ่มาคือจังแข็งจังจัง คือยังขาดเองไปสักอย่างนะครับเขาว่ากันคือยังครับคือยังกินปนบ่มีผักนี่เขาว่าเนาะผู้สาวซ้ำน้อย หม่องนี่คือมันเนาะ ที่มันมักนะครับว่าของของกินบ่กินกันนี่ของเขาว่านะครับเนาะกินดีกว่าครับผมอ่ะนี่ครับก็สิใส่ละละแวกนี่ครับหม่องเก่าหม่องเดิมที่เก่าที่เดิมที่เก่าเวลาเดิมเขาว่าเนาะ ผมหาเลือกเลือกเลือกหาหาดูเลเขาว่าหาหยังเบิ่งเลเขาเนาะคั่นแหละเนาะ เอ้ยเป็นแต่มีบ่ครับเนาะ เขาว่ากินบ่กินก็ได้นี่ของเขาว่านะครับกินดีกว่าครับผม <laughs> น้ำตาจะไหลครับผมอ่าเดี๋ยวผมหาใส่มือครับ มาแก่มือครับเมื่อคืนมือมือว่ามันลักลั่นไปสามหลังครับมันไม่โดนก็ได้ได้ตัวเดียวครับมันมันลักลั่นนะครับเนาะ ก็ได้มาแก่ของโอ้ได้ของอีกแล้ว มาของครับมาของ <laughs> กินมากินก็ได้นี่ของเขาว่ากินดีกว่าครับนี่แหละครับผม ถ้าเลาะใส่หนูจังหน่อยกันนะก็มากวนคานี่ครับนี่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 แหละครับผมชีวิตผมเนาะตะเล็ดตนซาดไปครับเนาะ ชีวิตนี่มีแต่ทำแต่งานทำงานโอ้หยาดเบิดความพยายามรวยอยู่ครับเนาะ อ่ะนั่นน่ะผู้ใดอืมสวัสดีค่ะคุณต้องการโอ้ดีครับนั่นล่ะนั่นล่ะขนาดประเทศยังได้ครับเนี่ย แชทเขาอีกแล้วคุณต้องการสาวสวยเรามีมากมายไปเอ้ยน้ำตาจะไหลครับผม โอ้ ยังไง นี่ครับเขาแค่เขาแค่มานะ มันเป็นงูป่ะครับ ไปดีกว่าครับเปิดอาลาดีกว่ามันคอแคกมานะ ไม่เอาครับไม่เอาไม่เรากลัวงูครับผม นะครับเราไปแก้มือกันครับที่เดิมครับที่กับพิกัดเก่าพิกัดเดิมนะครับน้องซิ่งมองนี่ละ อ่า เดินออกจำตอกหางานนี่ครับวันนะครับโอ้ยน้ำตาสิไหลครับผม ชีวิตนี้อ่าชีวิตไอ้ไอ้หนูเจ้าของฟาร์มฟาร์มหนูได้ครับเนี่ยว่าก็ได้นะ <laughs> จะย้ำเป็นประจำครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล ครับเนาะผู้สิมาแก้มือมันก็ อ๋อเดี๋ยวขั้นแรกผมขออนุญาตนะครับนะขออนุญาตขออนุญาตเอานี่ไปบ้างเหมือนกันก่อนเนาะ นี่ครับพิกัดเก่ากอขากอเดิมครับผมยังคอยที่ซอยเดิมครับผมโอ้ยนี่ครับผม อ่ายังครับผม โอ้นี่นะครับหมองทำแรงทำแรงแรงทำละโอ้นี่ครับไม่ได้แก้ของเป็นสิละ <laughs> มันต้องกลับไปแก้ครับผมชีวิตมันแย่ถ้าเราได้แก้ของครับผมต้องไปกลับไปแก้ครับผม เดี๋ยวผมเอาว่างก่อนครับเนาะ เขาก็ใส่ไปมองเก้ามองเดิมเลยครับมองเก้านี่ล่ะอาศัยว่ามายามแต่ว่ามันมักถือย้ำกันแรกนี่ครับมันสิหนูก็ได้มันออกจากกระเว้นไหม นี่ครับผมอ่าเราเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนะขออนุญาตวางนะครับผมนี่ครับผม ชีวิตนี้ถ้ามันแย่ถ้าเราไม่ได้แก้ของครับผมเราต้องกลับไปแก้ครับนะ อ่านี่ครับผมหาหมองใส่กัน เอาหมองได้ดินอ๋อ แต่งตัวบ่สุภาพจังน้อยนะครับมันนี้นะมันเป็นจังไดบ่ดอกมันคือ อ่านี่ครับนี่ผมสิใส่แบบนี้ครับถือว่าถือกระต้องใส่โอ้ใส่บ่ได้ผมสิก้นค่านี่ก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้ อ่าคุณยายสุขเขาสั่งผมนะครับเนาะจะนิดจะหน่อยก็ได้เอาครับผมมื้อนี้เข้ากระเป๋าเลยครับร้อยห้าสิบครับมื้อนี้เนาะ นั่นแหละครับตอนนี้มื้อแต่ละมื้อขนาดผมไม่มีมีเวียกมีงานยังมีการเข้ากระเป๋าเลยครับมื้อนี้ รู้สึกว่าจังสันจังสีสักน้อยพวกเราคนอยู่ซื่อเดี๋ยวเบิดมือเบิดเว้นกับบ่ได้จักบาทครับแต่ผมได้ร้อยห้าสิบครับผมดีใจครับผม <laughs> น้ำตาจะไหลครับผม อ่ะผมจะหาหมองไส้หนูครับมื้อนี้ อยู่ซื่อๆมันก็บ่ได้เงินครับผมหาแนวเฮ็ดครับผมได้อยู่เนี่ยเขาแบบเจ๋งครับผมเจ๋งเจ๋งเจ๋งป่าผู้สาวสำน้อย นี่แหละครับแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะปรัชญาชีวิตง่ายๆของผมคือแต่ละวันต้องมีเงินเข้ากระเป๋าครับไม่ห้าบาทสิบบาทก็ยังดีครับผมดีกว่าใช้เงินเก่าถ้าไม่มีเลยเงินเลยนี่ตายครับผม <laughs> น้ำตาจะไหลอ่านี่ครับผม อ่านี่ผมว่าหมุน นี่ครับนี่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  ผมว่ามองนี่ครับมองนี่ โอ้โหครับนี่โอ้มันมันไม่คือก็ไม่คือมันอันนี้เหรอครับ เอามาเกาดีกว่าผมว่า อ่าเอาเลเก่าดีกว่าเอ้ผมลองยางฟังหน่อยครับฮะมันผมบ่ได้ใส่ยาฮะมันมีครับเนาะ ยางครับยางยาง ยางไปเรื่อยๆเอ๊ะธรรมดาผมใส่อยู่ห้องนี่ครับสีลายครับเนี่ยใส่ห้องนี่แหละ แต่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  โอ้แต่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 มาแล้วโอ้ยอยู่ดีก็มีนกร้องเพลงสู่ฟังครับเจ้าวะ แต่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 ตีมาแล้วโอ้บ่แม่นโอ้ยนี่ครับน้องขออนุญาตลำผิดครับผมถ้าไม่จังไรก็ไม่ใช่ผมเหมือนเดิมครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล เดี๋ยวนะ อ้ามองเขาเลาะแหงจานนะครับครับ หามันมีเนาะเขาจะใส่มาเก้าบอกว่ามันจะถือกระบอกมือขึ้นมันลักลั่นครับผมไม่ใช่ลักหลับนะครับลักลั่น ฮะมีมันหนำเนาะ ว่าน่าจะบ่มีแล้วครับเนาะมันเป็นที่เป็นแปลน ฟังผมผมพยายามไปผมกี่คันยานนะครับเนาะ ที่เก่าเวลาเดิมครับผมลองเส้งมองนี่แหละ ผมสิได้กินครับได้กินของ อ่า โอ้ยเจ๋งมากครับปรัชญาชีวิตผมแต่ละวันต้องมีเงินเข้ากระเป๋ายังไม่ห้าบาทสิบบาทก็ยังดีครับเนาะแต่ละมือต้องมีเงินเข้าครับผม นั่นแหละดีก็เงินออกนะครับเนาะหาได้วิธีใดก็ช่างแล้วแต่คุณครับผมคุณเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณเพราะเป็นเป็นความสุขของคุณคุณหามาได้คุณภูมิใจใช้มันไปครับผมนี่แหละครับง่ายๆปรัชญาชีวิตของผมผมเพื่อสิว่าเตะมันแล้วครับจะไปสนใจมันมากมากกับมันมาหน้าปานั่นนะครับเนาะนี่ครับอ่านี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับผมนี่ผมพอแล้วพอแล้ว นี่ครับผมนี่ นี่ครับผมนี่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 ครับ อ่าเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาเพื่อจะลุยนะครับผม ทำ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 นี่ครับเนาะขออย่าตั้งกล้องจนน้อยนะครับสะสมน้อยนี่ครับผม อ่า <laughs> เดี๋ยวขออยากใส่หนูจะเข้าน้ำเนาะแล้วก็สิมีคนคายเพิ่นนำมันจะสุกรสสั่งเนาะโอ้ยมันจะสุกในลูกสาวแล้วงามเลยขอขึ้นบางงามผมมาให้อีหลีนี่นั่นแหละครับผม <laughs> นั่นจะไปบอกมันครับมันเป็นความลับของทางราชการครับผมอ่านี่ครับนะผมจะใส่ไว้ตรงนี้หนึ่งหลังครับเหยื่อเก่าครับผมเหยื่อข้าวใหม่ปลามันไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เหยื่อข้าวจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับผสมห้ำนะคุกดีๆเสียบไว้ตากแห้งครับผม หนึ่งกันมดสองสอง เวลาหนูดึงมันจังลานปัดเลยครับมันมันมันลุยไปครับขนาดเขาเอาเนี่ยเนี่ยเขาเขาเป็นเปลี่ยนหนึ่งละบดถือขึ้นครับสองละเวลาหนูดึงมันบ่ลันครับมันสิลุยไปเลยครับนั่นละมันมีเทคนิคครับคือเทคนิคครับผมเทคนิคซาวนะครับเนาะ อ่าโอเคครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไส้เด้อครับบัดนี้ อ้าวมันผ่านมันขึ้นมันหลักลันอยู่หลังหนึ่งบ่ถือครับผมจะมาแก้มือได้ไหมแล้วก็สิมาแก้ของครับ <laughs> น้ำตาจะไหล นี่ครับผมวิธีการใส่นะครับเราใส่ตังเลิกๆครับจะตั้งมินนะครับตั้งมินมันถึงมันฟาดแล้วมันสิลันมันสิบ่ถือครับผมเทคนิคง่ายๆของทีมงานครับผม นี่ครับผม ลันถึงมือกูซะล่ะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาแก้มือครับวันนี้เราแก้มือเพราะวันนี้เราไม่ได้แก้ของก็ต้องกลับไปแก้ของซะแล้วครับวันนี้เนาะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ลันซึกูซะล่ะ ตั้งกระยานสักอดเขาอดเอา นี่ครับนี่วางแล้ววางวางแล้ววางแล้ววางเลยผม อืม ถือบ่ถือก็ต้องถือครับผมถือลักถือยังก็ถือตีนครับผม <laughs> นี่ครับผมโอ้ยน้ำตาจะไหลครับอ่า นี่ครับผมใส่ไว้หนึ่งหลังครับประมาณนี้ครับนะประมาณนี้เนาะนี่นี่ นี่ครับอ้าวผมว่าผมตั้งมินนะครับอยู่นี่แต่ตาบินกะบ่เป็นยังครับเนาะ ผมอยากมาลันซื้อมือผมผมก็อยากครับผมเสียวผมเสียซีซีครับเสียซีซัดนะครับเนาะภาษาสำน้อยโอเคครับหลังที่สองผ่านหลังแรกผ่านไปหลังที่สองจะตามมาครับผมยางครับผม เอ้ยครับเพราะมันแลนมันแลนพลาดนี่ครับนี่มันแลนโอ้มันเปิดอะไรมันเอามองเก้ามองเดิมครับผมยังคอยที่ซอยเดิมครับผม <laughs> ซอยยิกยิกครับผม อ่ะ มองนี่ก็ดีเด็ดครับมันไม่ตัวเดียวดิเนาะครับมันจังไดเนาะ อ่ามองนี่มันก็ลั่นเนี่ยมันขึ้น มันมีพอสองตัวอยู่บ่ผมว่าเนาะ อ่าบ่เป็นไงครับยางหาจิกน้อยครับเนาะ เราไม่รีบครับผม โอ้ตบรีบไปไหนนะต้องรีบครับรีบรีบเพราะไม่ค่าเท้าเท้าค่าไปขายครับเนาะคุณยายสุขครับคุณยายสุข นี่ครับผม อ๋อนี่ครับยางหาจะมองจังเนาะ เอ้ยบางนี่เอ้ยก็นี่ก็เด็ดได้ครับเด็ดเด็ดดูดิ ไปตะแลนแลนป่ะวะ อืมน่าสิแลนมันเนาะผู้สาวสำหน่อย โอ้ลองลองครับเนาะ อ้าวแลนบ่แลนก็สิลองใส่มันครับใส่ถิ่มไปซื้อครับนี่ นี่ครับผมนี่ ใส่หนูครับไม่ใช่ใส่ของนะครับผมนะ <laughs> ขออนุญาตตั้งกันนะครับนะครับโอ้ยจะจอบเบิ้งหำไปนะผู้สาวสำน้อย <laughs> กางเกงบ่สุภาพกางเกงอย่างจากอย่างนั้นนึงราคอสนะครับไม่ใช่ราขึ้นนะครับแต่เป็นราคอสครับผม โอ้บางนี่มันบ่ยากครับมันมีจุ่มมันมีครับนี่ ของดีแต่ว่ามันมีอยู่แมงมุมในใจมุม มันหนูบ่แลนต่ำแต่บ่มีหนูแล้วครับมันมันบ่ยากละมันมาเที่ยวแล้วไม่มีละ เอาผมยางไปเลยครับ เป็นบรรยากาศตอนคะแรงครับผมที่บ้านผมครับตอนคะแรงนะครับเนาะ อืม ใส่ไปเลยอ่ะเอาสีดีกว่าเนาะผมผ่อนละมองนี้ก็ใส่นี้ก็ นะครับอยู่ข้างหน้าผมจะมีหมองอยู่ข้างคู่สาเนาะเขาใส่เอาหนูทองขาวก็ยังดีครับเนาะมือเช้าก็ได้ดึงเมล็ดครับถ้ามือเช้าได้อีกสองเมล็ดสามเมล็ดนะครับเนาะ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อยเป็นได้ครับผม <laughs> เพลงประจำตัวอ่าประจำตัวผมครับ <laughs> จังไรจังครับผม โอ้มันนี่ก็มีแต่มีครับนี่ ปกติครับใส่โอ้นั่นนั่น นี่ครับใส่น้ำแบบนั่นนั่นนั่น มันจะเป็นหนูสองขาวแลนนะครับเราประมาณนี้นะถ้าปีกายปีก้อนจะเป็นหนูขาตำครับเยอะแยะเลยครับเท่านี้ แต่เป็นประจำครับผมนี่แหละ ระแวกนี้ครับผมยังคอยที่ซอยเดิมเหมือนเดิมครับผม เฮ้ยเขาหนีบ่ครับผมว่า โอ้บอเอาปุ่นดีกว่าเอาปุ่นดีกว่า ผมลองยางมันจะหน่อยครับถ้ามันถือผมธรรมดาผมใช้เวทีมันถือกับบี้ครับนี่ มันถือตอนมันแลนนักเว้นนะครับมันออกหากินนักเว้นเนาะ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อย ครับโอ้เนาะตะละมือตะละเว้นนะครับยากการยากงานนี่นี่เขาว่าเนาะแต่ว่ารีแต่ว่าแต่แมนบ่แม่นผมว่านำเขานี่แหละครับผม อ่ะ ถือเด้อถือได้เยี่ยมครับปูนี่แหละครับต้องเล่นของสักน้อยครับคันเล่นเนี่ยคันใส่วิชามันมันบ่ถือก็ต้องเล่นของครับไม่ได้เรื่อยๆก็ต้องได้มนต์ครับไม่ได้กลต้องเอาด้วยคาถาเขาว่าเนาะมันสิประมาณนี้นั่น บัวพะนะบัวบาบัวบาพะนะ ครับผม มองนี่มันถือผมใส่มันเศร้าขึ้นนี่ครับ ใช้ทีมทีมไปครับให้มันถือเนาะ ว่าถือก็ต้องถือครับผมเพราะผมให้มันถือแล้ว อ่าไปอีกไหมครับผม เอ๊ไปเรื่อยๆคือว่าคือรถขายโอ่งนะครับเขาวันนะผู้สาวสำน้อย มันสิลงไปใส่ขันล่างสิคือบ่นอครับเนี่ย เหมือนถ้าตกตกตามตัวล่ะ อ่านี่ครับนี่เอาผู้สุดใส่นี่ครับนี่เนาะนะอ่าผู้สิตั้งกล่องจังน้อยนะครับเนาะขออนุญาตตั้งกล้องให้ผู้สาวสำน้อยครับผมนี่ละนี่ละ โอ้นั่นนั่นนั่นอย่าครับอย่าจะจ้องมองนานครับผม โอ้เนาะ เอานี่ครับอันนี้ นี่ครับผม เบิร์ดปาดโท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 ไปจะกินเนาะเจ้านี่เนาะ <laughs> นี่ครับนี่อ่ะผมจะมือแหวกครับแหวกครับนี่ครับทุ่งหญ้าสวรรค์ครับจะมือแหวกครับแหวกไปจะไปเจอนี่ครับจะไปเจอขวยหนูครับผมนี่แหละเขาเรียกว่าขวยหนูครับผม ผมจะร้างนะครับร้างหนูนะครับเนาะ นี่ครับเหยื่อเก่าเหยื่อเดิมข้าวเหนียวแห้งบวกรำครับผมนี่ละประมาณนี้ครับเนาะ นี่ครับมือซ้อมผมใส่ฟังหนักมันลักลั่นกับมันก็ถือไหม อ่านี่ครับผมนี่เนาะเหยื่อเก่าเหยื่อเดิมยังคอยที่ ยังคอยที่รูเดิมโอ้ไม่ใช่ซอยเดิมครับโอ้ยน่าจังไรนะเจ้านี่ นี่ครับง้างครับเขาเรียกว่าง้างเนาะ นี่ครับผมใส่ประมาณนี้นี่ตั้งที่ผมว่าครับตั้งหน้าหนาไปก็ตั้งมินตั้งมินมันสีรันที่เจ้าของครับผม แล้วก็นึงอ่ะถือนู่นแล้วมันอยู่ครับผมต้องผม ต้องขึ้นมันลักลั่นครับผมเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้โอ้ยถือไม่กูเด้อ นี่ผมตั้งประมาณนี้เนาะ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อยนี่ครับหลังที่สองเนาะห้ามถึงรถของเขาครับพอได้แก้ไว้ด้วยนี่ นี่ครับผม โอ้วันนี้ผมมาคำเบิกก็มาคำหนึ่งเว้ย ว่าสิอืมนะครับคุณยายสุขแล้วสั่งขาครับนะนี่ครับหลังที่สองผ่านไปครับผมนี่ นี่ครับ ถือครับถือดีครับถือถือลัก <laughs> ถือหนูครับผม หลังที่สามนะครับนะผมจะไปใส่ฟังผุนนะพิกัดเก่าพิกัดเดิมครับผม ฮ่า ฮอนครับฮอนเหงื่อแตกเหงื่อแตกครับผม ผมใส่ไปแบบมันมันข้อสิเป็นแปลนนะครับแต่ที่ใส่ไปซื้อๆนี่ละใส่ประดับบารมีเขาว่าเนาะครับเนาะ โอ้นั่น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 ไม่หัวซักหัวขวมครับผมเห็นเก็บมาแล้วเด้ นะครับโอ้เหมือนครับเหมือนเหมือนเรื่อนครับเรื่อนเรื่อน นะมันนะครับครูน้องเขาเรียกว่าคลองหนูครับผมเนี่ย ผมจะยางเป็นสิครับยางมาคือเก่ากันนะครับ ยางมาอ้าหมองนี่คือสิเป็นแฟนเนาะมันสิบ่มีหนูสบอเนี่ยผมว่านะ <laughs> น้ำตาจะไหลครับผมมันต้องมีแล้วนะ <coughs> ผมจะเอาไว้ใส่แบบนี้ครับนี่ก้าวไปมองนี่ครับนี่ นี่ครับยังซอยที่ยังคอยที่ซอยเดิมครับนี่นี่ครับนี่ มันแรงมันหนีบ่เนาะ แล้วหาหมังมันดี หาหมังดีก็จังนะครับเนาะ ก็เสียวรูนนี้ครับนี่นี่ มันนี่พวกกับว่าเด็ดนะครับนี่เนี่ย นี่ก็เอานี่ก็ได้นี่โอ้กบครับโอ้โดดย่อยเลยครับนั่น กบครับกบเอฟครับผมตัวจุ๋มมัน อ่านี่ครับ ผมจะใส่ไปรูนี้ครับนี่ อ่าขออนุญาตตั้งกล้องนะครับผู้สาวสำน้อย ครับผมอ่าตั้งกล้องสักน้อย เนี่ยเดี๋ยวบาทที่นี่ โอ้นี่จะเป็นเหยื่อชนิดพิเศษนะครับผมนี่ครับเหยื่อตั้งหมู่บ้านมาครับเนาะ อ่านี่ครับเป็นเน็บนะครับเนี่ย เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย่อย นี่ครับ เนี่ยเก่าเนี่ยเดิมเอาผมจอดจังหน่อยนะครับเนาะ เมื่อวานผมห่อเส้นเนี่ยมัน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 บ่ถือหนูครับนี่คนสิถือหนูครับสิถือคักถือดีมานี่ นี่ผม หลักการใส่ง่ายๆผมใส่ตั้งเลิกๆครับผมจะตั้งมิ้นค่ะตั้งมิ้นมันลั่นแล้วมันสิบ่ถือมันสิลดครับผม เอามองนี้ครับหน่อย จ้าเอ นี่ครับผมใส่ประมาณนี้แหละครับผมสิเดี๋ยวผมใส่เบิ้งทีนึงครับเนาะ นี่ครับโอ้ย ง้างครับคือทำง้างเนาะง้าง <laughs> ว่ามันง้างหรือง้างครับ นี่ผมเสียไปเลยครับนี่ละตั้งลึกๆไว้ดีที่สุดครับผมพามันลั่นแล้วมันตีไว้นะตีปุ๊บมันโดนเลยครับเนาะมันมันตั้งมีดไหนตีปุ๊บโดนปุ๊บหลุดปั๊บครับผมนี่ละประมาณนี้ นี่ครับผม อ่านี่ก็ประมาณนี้นะพี่สาวน้อย นี่ครับผมผมใส่แบบประมาณนี้นะครับเนาะนี่เนาะบนแนวนู้นแนวเหงียเขาเขาเรียกว่าแพ็กเกจจิ้งอย่างดีใส่ถุงยางมัดไปอย่างดีครับผมอ่ะเฮ้ยปลาคำยางเป็นก้นคาดครับผมสาวน้อย อ่านะชีวิตไอ้หนุ่มบ้านนอกครับผมหาอยู่หากินตามสไตล์ของพี่เก้านี่ละรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เปิดอ่านลานขึ้นวันแล้วครับเนาะ <laughs> ผมก็มีดีที่ผมถึงกล้าคุยกับผมถ้าไม่มีดีผมไม่กล้าคุยกับผมนั่นละจำคำผมไว้ด้วยครับเนาะพี่สาวสมน้อย อ่านี่ครับโอ้บรรยากาศดอนคันแรงครับผมนี่ครับโอ้เหลี่ยมตาครับเหลี่ยมตา นี่แหละครับผม โอ้ยเนาะตื่นขึ้นมาสีขี้ตารวยๆคือผมมานะครับเนาะตะเสาตะเสี้ยนเนี่ยมายามหนูครับผม อ่ะ โอเคนะครับผมจะขอจบรายงานสักเพียงสำนีนะครับผมจะไปกนค่าเป็นขอเป็นช็อตใหม่นะครับเนาะคนนี้ก็ช็อตร้างหนูคือร้างหนูนะครับเนาะสวัสดีสวัสดีสวัสดีผีเรียหัวครับผม